In our homes, that
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่วีดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้ทำวิดีโอสั้นๆออกมาแบ่งปันนะคะ มันเป็นสิ่งที่อยากจะแบ่งปันในความรู้สึกของตัวเองมากๆเลย เพราะว่าตั้งแต่เราได้รู้จักกับคลิปต่างๆของอาจารย์ไพศาล แล้วก็ได้รู้ว่าเรื่องของบาปกรรม ได้รู้แม้แต่เรื่องของพลังงานต่างๆ ที่ได้รู้สึกมาในช่วงพักหลังเนี้ยตั้งแต่พลังงานเปิดมาหลายๆวันเนี้ยเรารู้สึกมีความสุขมากและก็ได้ ได้ความรู้เพิ่มเติมของอาจารย์ไพศาลในทุกๆคลิปที่เขาได้ลงคลิปเราก็ได้ติดตามดูมันโชคดีมากๆที่เรามีสื่อในมือและเลือกหาข้อมูลง่ายมากๆและ วิธีที่อาจารย์ไพศาล เขาได้ทำเนี่ยหลายๆคนก็ทำได้อย่างที่พี่วีได้บอกกับหลายๆคนว่าเมื่อไหร่เราได้ทำสมาธิ เราจะได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเราและผู้รู้ของเราเขาจะนำทางเราในทิศทางที่ดีที่สุดสำหรับเราเขาจะเป็นผู้เลือกและเขาเป็นผู้รู้ที่รู้ใจเราที่สุดเพียงแค่เราหยุดนิ่งและรับฟังและทำตามในสิ่งที่เราอนุญาตเขา เมื่อไหร่ความรู้ทางโลกของเรามันเริ่มลดลงแล้วเราฟังเสียงของตัวเองมากขึ้นเพิ่มขึ้น สิ่งนั้นแหละเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่เขาเรียกผู้รู้หรือจักรวาลนำทางเราถ้าเป็น ทางพุทธหรือทางแบบอาจารย์ไพศาลเนี่ยก็คือเป็นแบบเฉพาะตัวซึ่งเบื้องบนจะเลือกคุณคือผู้เลือกคุณคือผู้ที่ถูกเลือกให้นำทางทำหน้าที่สิ่งสิ่งนี้และถ้าเกิดเป็นในศาสนาอื่นๆเขาก็อาจจะมีเป็นเหมือน Archangel หรือเป็นทูตสวรรค์หรือเป็น Ascended Master อื่นๆที่มันไม่ใช่เกี่ยวข้องกับทางพุทธ แต่ยังไงก็แล้วแต่ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเราอนุญาตให้เบื้องบนเขานำทางเขาจะนำทางเราได้ถูกต้องที่สุดและช่วงนี้ก็คือพลังงานมันเปิดเราสามารถอนุญาตพลังเบื้องบนเนี้ยมาช่วยเรามาสนับสนุนเราโดยการที่เราใช้สัมผัสทั้งห้าของเราจากการพูดการคิดการรู้สึกการสัมผัสการลงมือทำการดูสิ่งที่เราปรารถนา สิ่งเหล่านี้ค่ะเบื้องบนจะทำงานประสานกันกับเราหรือเรียกว่าจักรวาลจะทำให้เราได้รู้สึกว่าเรามี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครอบรอบอยู่รอบตัว ฉะนั้นคุณรู้ไหมคะว่าเมื่อเราอนุญาตสิ่งเหล่านั้นเข้ามาหาตัวเรา และเมื่อเรารู้แล้วเมื่อเราได้ดูข่าวและดูข่าวสารต่างๆอย่างพี่วีเนี่ยติดตามอาจารย์ไพศาลมาก็เป็นคลิปเนี่ยเกือบอาทิตย์ละ มันจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากทำสิ่งที่ไม่ดีเลยเราจะกลัวละเรื่องลบทั้งปวง เราจะรู้สึกมีความสุขและอย่างที่อาจารย์ไพศาลจะบอกว่าให้เราไปอขอขมากรรมหรือ ไปอโหสิกรรม พี่วีเชื่อว่าทุกคนเคยเกลียดใครมากๆที่เราเคยเปล่งวาจาว่ามึงตายกูจะไม่ยกโทษให้จะไม่ไปเผาผีกันเลยถ้าคุณเคยคิดฝังใจสิ่งแบบนี้นะคะคุณลองเปลี่ยนแล้วก็ดูกับความเป็นไปได้และดูคลิปต่างๆของอาจารย์ไพศาลเนี่ยคุณจะเห็นว่าถ้าคนคนนั้นเขากำลังเดือดร้อนแล้ว เรายังถือและมีอคติใจโดยที่ไม่อยากจะยกโทษให้เขาเลย และวันหนึ่งเราเกิดเสียชีวิตไปแล้วเขายังต้องการที่จะมาขอขมาลาโทษ หรือวันหนึ่งเราเกลียดเครียดแค้นจนรู้สึกเผาในใจของตัวเองมีความเกลียดเครียดแค้นเก็บ ฝังลึกในใจ แล้วมันเป็นสิ่งไม่ดีฝังตัวเราจนถึงภายภาคหน้ามันก็จะติดตัวเราไปในภายภาคหน้าเพราะมนุษย์เรามีการเวียนว่ายตายเกิดฉะนั้นถ้าเกิดคุณ อยากจะลดละกรรม ตัดกรรมเรื่องราวลบๆในชีวิตออกไปหรือคัดขอดหรือตัด อดีตทุกสิ่งทุกอย่างหรือตัดกรรมขอขมากรรมโดยที่ไม่จำเป็นต้องให้เจ้าของ ในเวรในกรรมเนี่ยมาขอขมากับเราเราขอยกโทษให้กับเขาได้โดยการ แผ่บุญแผ่กุศลหรือกรวดน้ำอย่างที่ในคลิปของอาจารย์ไพศาลถ้าใครยังไม่เคยดูคุณต้องไปดูมันเป็นบทเรียนของชีวิตและเป็นสิ่งที่โชคดีมากๆสำหรับคนไทยทุกๆคนที่ฟังภาษาไทยและอยากจะล้างกรรมในชาตินี้โดยที่ไม่อยากให้มัน ติดตัวเราไปในภายภาคหน้ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้โดยการที่เมื่อเราทำสมาธิแล้วเราแบ่งบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรตัดกรรมขอขมากรรมยกเลิกกรรมให้กับทุกคนที่เราเคยทำกับเขาและ ขออภัยยกเลิกกรรมให้กับทุกคนที่เคยทำกับเราไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้าขออย่าได้มีเวรแก่กันและกันขอตัดขอยกเลิกขอให้อภัย ในภาษาอังกฤษมันก็มีเหมือนกันค่ะมันเป็นคล้ายๆกันกับของภาษาไทยซึ่งพี่วีเองก็ได้มาเจอคลิปคลิปหนึ่งซึ่ง ถ้าเป็นคนต่างชาติเนี่ยเขาเขาเรียกว่าฮูปูลูปูลูมันเป็นคำพูดหรือการทำสมาธิของชนเผ่าเผ่าหนึ่งในในเกาะเกาะหนึ่งในเกาะฮาวายและก็เกาะเกาะหนึ่งในนิวซีแลนด์มันเป็นสิ่งที่ความเชื่อ และมันคล้ายๆกันกับการขอขมากรรมของชาวพุทธของเราเลยค่ะเมื่อเราเข้าถึงสมาธิถึงจุดที่เรากำลังจะออกจาก การทำสมาธิหรือการแผ่บุญของเราหรือเป็นการกรวดน้ำให้เราบอกว่าเรารู้สึกสำนึก ถึงบาปบุญคุณโทษในสิ่งที่เราจดจำไม่ได้ในอดีตชาติที่เคยทำถ้าคนต่างประเทศเนี่ยเขาจะพูดว่า I am sorry ก็คือฉันขอโทษในบางสิ่งบางอย่างที่ฉันเคยทำอะไรมาแล้วก็บอกว่า I am sorry ฉันขอโทษ ฉันขอโทษมากๆในสิ่งที่ฉันเคยทำอะไรกับใครสักคนหนึ่งตั้งแต่อดีตชาติซึ่งเขาจะพูดแค่คำว่า I am sorry please forgive me thank you I love you สี่คำแค่นี้ค่ะมันจะทำให้เขาเนี่ยเป็นอิสระคล้ายๆกันกับของพุทธเราเลยใช่ไหมคะที่เขาบอกว่าฉันขอโทษฉันขอยกเลิกกรรมและขอบคุณมากๆฉันขอบคุณมากๆฉันสำนึกรู้คุณมากๆก็คือฉันรักเธอเช่นเดียวกันมันมีความสุขมากวันนี้ก็เลยออกมาแบ่งปันทุกคนค่ะและออกมาแชร์ความรู้สึกดีๆที่พี่วีเนี่ยได้ขาดการทำ วิดีโอมาหลายวันแต่พี่วีทำสมาธิเข้มข้นมากๆเป็นช่วงนี้เป็นช่วงของพลังงานเปิดก็ขอให้ทุกคนพูดคิดแต่สิ่งที่ตนเองปรารถนานะคะเพื่อที่เราจะตัดกรรมและตัด เรื่องราวลบๆออกชีวิตของเราโดยการแผ่บุญกุศลและ อโหสิกรรมสิ่งต่างๆที่เราเคยทำตั้งแต่ อดีตชาติและปัจจุบันชาติและขอเบิกบุญบารมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรามาใช้ในชาตินี้เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองและผู้คนในโลกนี้ในชาตินี้ ขอให้เราประสบความสำเร็จทุกคนค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ